สุขภาพช่องปากที่ดี เริ่มจากการแปรงฟันก่อนนอนเพราะช่วยลดคราบเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันเหงือกอักเสบและทำให้ฟันอยู่กับเราได้นานขึ้น เมื่อเข้าสู่วัย 60 ปี ร่างกายอาจเปลี่ยนไป แต่สุขภาพช่องปากยังดูแลได้ เหงือกอักเสบฟันโยกและกลิ่นปาก มักเริ่มจากการละเลยการแปรงฟันก่อนนอน สาเหตุหลักของเหงือกอักเสบมักมาจากการแปรงฟันไม่สะอาดโดยเฉพาะก่อนนอน คราบอาหารที่เหลือในปากตอนกลางคืน จะกลายเป็นคราบจุลินทรีย์เกาะตามฟัน เมื่อคราบสะสมจะเปลี่ยนเป็นหินน้ำลายทำให้เหงือกบวมแดงและมีเลือดออกง่าย ถ้าปล่อยไว้นาน ฟันอาจโยกและหลุดในอนาคต เห็นไหมคะ แค่ละเลยการแปรงฟันก่อนนอนก็อาจทำให้เหงือกอักเสบและฟันเสียได้ แต่สุขภาพช่องปากดี เริ่มได้ทุกวันค่ะ ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนถึงจะเริ่มดูแล เพียงแปรงฟันก่อนนอนทุกคืนก็ช่วยป้องกันเหงือกอักเสบได้มากกว่า 70% เรามาเริ่มดูแลฟันกันตั้งแต่วันนี้เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นในทุกวันข้างหน้า